ผมอาจจะอ่านผิดบ้างนิดหน่อยนะครับ บ้านนี้พี่ชายจะเข้าห้องเรียนรึหรือยังนะ โอ๊ย อีเบญจะแตกค่ะ ตะกี้ฉันแอบเห็นหนุ่มหล่อที่ห้องพักครูด้วยล่ะ เขาเพิ่งย้ายมาแถมเป็นพี่ซีเนียร์อีกแหละเธอ นอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้ อิอิ โอ้โห นักเรียนซีเนียร์ย้ายใหม่ พี่ชายสินะ พี่คะ หนูคาดไม่ถึงจริงๆ พี่ที่คิดว่าตายไปแล้วจากเครื่องบินตกพร้อมพ่อแม่ จะกลับมาหลังผ่านไปสิบปี หลาน มีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่จริงๆ คนคนนี้ คือพี่ชาย เธอคือดายุนสินะ เฮ้ย ดายุน นังบ้าเอ๊ย แกจะให้ฉันเรียกอีกกี่ครั้งฮะ ขะ ขะ ขอโทษ ฉันบอกให้ส่งชุดพละมาซะ แกเอามาใช่ไหม ฉันเอามาแต่ว่า ถ้าให้เธอไป ฉันจะใส่อะไรล่ะ อ้าย แกบ้ารึไง ใครอนุญาตให้แกพูดกับเราได้ยะ ฉันตบบาตรให้เพื่อแกจะได้สตินะนังโง่ พอเราปล่อยให้สบายหน่อยเดียวลืมฐานะเลยรึไง อยากถูกซ้อมแล้วร้องต่อร้องไห้ต่อหน้าทุกคนอีกใช่มั้ย เขาจะมาร่วมเรียนกับพวกเราตั้งแต่วันนี้ เขาอาศัยอยู่ต่างประเทศมานานเนื่องจากสาเหตุส่วนตัว ดังนั้นทุกคนช่วยแนะนำเขาด้วยนะจ๊ะ เห็นที่นั่งว่างมั้ย นั่งตรงนั้นได้เลยจ้ะ ครับครู ทำไมทุกคนต้องฮือฮาเพราะไอ้เวรนี่ด้วยวะ มองยังไงก็น่าสมเพชชิบหาย เฮ้ย อีแจฮยอง ไอ้เวรเอ๊ย ทำเดินไม่สบายใจไปเถอะแก แกต้องอับอายต่อหน้าทุกคนตั้งแต่วันแรก แหม ฉันว่ากะจังหวะพอดีแล้วนี่นา อะไร ไอ้เวรนี่มันคิดอะไรวะ นี่มันมองหน้าหาเรื่องรึ เหี้ยไอ้งั่งมองหน้าข้ามาหาอะไรวะ อีจินฟังให้ดีนะ ขณะที่อยู่ที่นายอยู่อาศัยในเกาหลี จงหลีกเลี่ยงการต่อสู้ให้ถึงที่สุด ผมรู้แล้วน่า โห จริงเหรอ ฉันเป็นห่วงนะ แน่นอนอยู่แล้วสิครับ ทำไมผมต้องต่อสู้ในขณะที่ยังไม่ได้สืบข้อมูลด้วยล่ะ ผู้หมวด ผมเป็นมืออาชีพที่ใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบมาเป็นเวลาสิบปีนะครับ พอแค่นั้น มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจะบอก ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ให้นายสู้เพราะเป็นห่วงคู่ต่อสู้ของนายต่างหาก ข้าถามแกมองหาอะไรวะ ไอ้กระ จากใจไง ทำไมจู่ๆยิ่งยืนล่ะ นักเรียน อะ ขอโทษครับ กลัววะดิ กากวะ พังยุน พังยังชาน เขานั่งติดกับเธอ เพราะงั้นดูแลเพื่อนด้วยนะ ครับครู เรียนให้สนุกนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่จ้ะ สวัสดี ฉันพัง ยองชาน นายบอกว่าชื่อยูอีจินใช่ไหม อืม ตะกี้นายคงตกใจสินะ ฉันเห็นอีแจฮยองอะยืดขาออกมา อ๋อ คนที่ ตั้งใจแกล้งนาย ชื่ออีแจฮยอง เชดนาง แบบใหม่ ในห้องเรามีอีแจฮยอง และคนที่นั่งข้างหลัง จูฮยองจิน ระวังสองคนนี้เอาไว้ให้ดี ครูโฮมรูมไม่เห็นดุเลย ยืมตังค์หน่อยดิ ยืมเมื่อคืนเมื่อไหร่ล่ะ โห คาบแรกคือคณิตนะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขาดูเป็นคนดีแฮะ อยากรู้อะไรก็ถามฉันได้เลย ฉันจะบอกนายทุกอย่าง เปิดหน้าสี่สิบเจ็ด ประเทศนี้ สงบสุข ว้าย นั่นใครน่ะ หืม พี่ชาย รอหนูอยู่เหรอคะ ใช่ พี่อยากกลับด้วยกัน เธอมีนัดที่อื่นหรือเปล่า มะ ไม่ ไม่มีค่ะ แต่ งั้นกลับบ้านพร้อมกันเถอะ โอเค อึดอัดเหมือนกันนะ มะ ไม่นี่คะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ แค่นิดนึง เอาน่า จริงๆแล้วพี่ก็เหมือนกัน พี่อายุเก้าขวบตอนที่เกิดอุบัติเหตุ พี่แทบไม่มีความทรงจำเหลือเธอหรือปู่เลย ก็จำได้คือมีน้องสาวตัวเล็กกับมีแค่ปู่นั่นแหละ มันคงแย่สำหรับเธอเช่นกัน เพราะตอนนี้เธอเองก็แค่เจ็ดขวบ อี อีจินบอกว่าจะมากี่โมงนะ เธอบอกว่าจะมา ก็ถามอยู่เนี่ยว่ากี่โมง ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ ยูดายุน ทะ ทำยังไงดี ใครเหรอ ก็ประมาณหนึ่งในเป้าหมายของฮีจิน อ่า นั่น แล้วนั่นใครอยู่ ยูดายิน แฟนเธอหรือยะ แม้กระทั่งเธอก็หาหนุ่มได้สินะ ไม่ไม่ ไม่ใช่นะ นี่คือพี่ชายของฉัน พี่ชายมีพี่ชายด้วย เพื่อนเหรอ อืม เธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นห้อง ล้อเล่นหรือไงยะหล่อน แฮยุน ยูดายุน ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อไหร่ฮะ ฮะ ฉันถามว่าฉันเป็นเพื่อนเธองั้นเหรอ ไม่ ก็แค่ ไอ้เวรนั่น มันจ้องฉันทำไมวะ โย่ มามองทางนี้อื่นปะ ถ้ายังไม่อยากตาย สติไม่ดีหรือไงหรือไงปะ ดูสิ แม่งยังจ้องอยู่อีก พวกเขาเลือกจะสู้เหรอ อะ สงสัยมันอยากโดนว่ะ เฮ้ย ไอ้ขี้หมา ได้ยินที่ข้าพูดไหมวะ แกอยากตายงั้นสินะ หรืออยากทำเป็นเท่ต่อหน้าน้องสาว สำหรับคนที่คิดจะสู้เขาไร้การป้องกันจนเกินไป เขากลายเข้ามาในระยะเหมือนไม่มีอะไร ขณะที่เปิดเผยทุกจุดอ่อนทั่วร่างกาย เขายังไม่ได้พกอาวุธอีกด้วย ทำไมคนที่ไร้การป้องกันถึงแสดงท่ามั่นใจได้ขนาดนี้ ห้ามสู้ เออ ฉันว่าฉันปล่อยเขาไปดีกว่า แกมาแกทำเป็นเมินข้าเหรอวะ ขอโทษด้วยค่ะ พี่หนูไปอยู่ต่างจังประเทศมานาน เขายังไม่ได้ชินกับวัฒนธรรมที่นี่ค่ะ แล้วไง มันไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วมันเกี่ยวกับอะไรกับฉันวะ ฮะ ก็เรื่องของแม่งมึงดิ โอ๊ย เชี่ยอะไรวะ เจ็บชิบหาย พี่คะ ยืนคอยสักแป๊บนะ เอ๊ะ ไม่นานหรอก เฮ้ย ไอ้ขี้หมา แครก เฮ้ย สงสัยฉันจะผิดสัญญากับผู้หมวดตั้งแต่วันแรกซะแล้ว ไอ้แม่งเอ๊ย